สิบ วิธีสร้างนิสัยการออมให้กับลูกๆของท่านผู้ชมกันนะครับ รู้หรือไม่ นิสัยการออมจะถูกหล่อหลอมได้ในช่วง สามถึงหก ปีเท่านั้น ยิ่งสอนให้ออมเร็วได้ยิ่งดี ข้อหนึ่ง สอนเรื่องความต้องการกับสอนเรื่องความจำเป็นในการใช้เงินนะครับ ทางผู้ปกครองควรจะสอนเรื่องความแตกต่างระหว่างความต้องการกับความจำเป็นให้เด็กๆนั้นสามารถแยกได้ก่อนนะครับ ว่าอันไหนเป็นเรื่องจำเป็น อันไหนเป็นความต้องการ การอธิบายหรือให้เหตุผลสำหรับความจำเป็นต้องยกตัวอย่างเช่นเรื่องพื้นฐานต่างๆนะครับ ปัจจัยสี่ อาหารที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าสุขภาพและการศึกษา อันเนี้ยเป็นความจำเป็นนะครับ ข้อที่สองเนี่ยต้องปล่อยให้เด็กรู้จักหาเงินได้ด้วยตนเอง หากท่านผู้ปกครองเนี่ยต้องการให้เด็กๆกลายมาเป็นนักออมที่ดีเนี่ยก็ต้องปล่อยให้พวกเขามีรายได้และรู้จักแบ่งเงินเพื่อเก็บออมด้วยตนเองนะครับ ทำไปเพื่ออะไร อันเนี้ยต้องให้เด็กๆเนี่ยมีโอกาสได้เรียนรู้ว่าเขาควรจะใช้จ่ายเงินอย่างไร และเมื่อได้รับโอกาสในการจัดการเงินของตนเองแล้วเนี่ยอาจจะเพิ่มวิธีให้ลูกๆของคุณได้ทำงานเล็กๆน้อยๆ เพราะจะช่วยให้เขาได้เรียนรู้ถึงมูลค่าของเงินได้มากขึ้นนะครับ ในข้อที่สาม สอนกำหนดเป้าหมายของการออมนะครับ การจะสอนให้เด็กรู้จักใช้งานโดยปราศจากคำว่าทำไมต้องออมเนี่ย คุณอาจจะช่วยให้เด็กๆเข้าใจนิยามการออมที่ดีขึ้นด้วยการกำหนดเป้าหมาย เพราะจะเป็นวิธีที่ดีกว่าถ้าพวกเขารู้ว่าทำไมพวกเขาจำเป็นต้องออม และจะทำให้พวกเขาสามารถจัดการการออมของพวกเขาเองได้ ข้อที่สี่ เตรียมวิธีสำหรับการออม หนึ่งในการออมให้บรรลุเป้าหมายสำหรับเด็กๆก็คือทำให้เด็กๆชินกับการออม อย่างหนึ่งที่ควรทำเลยคือ เตรียมวิธีสำหรับการออม อาทิเช่น เด็กเล็กใช้กระปุกออมสิน หรือเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยอาจให้ออมผ่านบัญชีธนาคาร แต่แม่ทองสุกขอแนะนำออมทองผ่านแม่ทองสุกออมทอง ท่านผู้ปกครองเนี่ยอาจจะเตรียมแผนให้บุตรหลานของท่านวางแผนการออมไว้ในระดับหนึ่งก่อน และเมื่อออมได้ถึงขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วเนี่ยก็สามารถนำมาเก็บออมไว้ในบัญชีออมทองก็ได้นะครับ เพื่อเสริมสร้างการลงทุนให้แก่บุตรหลานของท่าน ข้อที่ห้า บันทึกค่าใช้จ่าย การบันทึกค่าใช้จ่ายจะทำให้เด็กรู้ที่มาของเงิน หรือรู้ว่าตนเองใช้จ่ายเงินไปกับอะไรบ้าง หากเด็กๆสามารถบันทึกค่าใช้จ่ายหรือการได้รับเงินของพวกเขาในแต่ละวันได้ ก็จะทำให้พวกเขามีกำลังใจในการคิดหรือหาวิธีคำนวณค่าใช้จ่าย และเมื่อเขารับรู้ถึงกิจวัตรในการใช้เงินของตนเองแล้วนั้น เด็กๆก็จะสามารถปรับปรุงวิธีการออมของตนเองได้ ในข้อนี้ผู้ใหญ่อย่างเราก็ควรทำไว้เช่นกันนะครับ ข้อ หก เสนอผลประโยชน์จากการออม เวลาเราทำอะไรแล้วเราไม่เห็นถึงประโยชน์ของสิ่งนั้น อันนี้ก็เป็น common sense ปกติอยู่แล้วครับ ยกตัวอย่างเช่นในผู้ใหญ่การได้เงินสมทบเพิ่มจากการเข้าร่วมแผนการออมหลังเกษียณ อันนี้ก็เป็นผลประโยชน์จากการออมอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ ในเด็กก็เหมือนกัน หากคุณมีปัญหาในการจูงใจให้ลูกออมเงิน ก็สามารถใช้หลักการเดียวกันเพื่อสร้างความพยายามให้แก่เด็กในการออมได้ เพราะนอกจากจะกำหนดให้เด็กๆออมอย่างสม่ำเสมอแล้ว คุณอาจเสนอผลตอบแทนจากการออมเพิ่มให้พวกเขาได้อาทิ ถ้าลูกหรือหลานของคุณเก็บเงินได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ก็อาจจะได้รับเงินสมทบเพิ่มจากคุณเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ข้อที่เจ็ด ปล่อยให้เกิดข้อผิดพลาด ทำไมต้องปล่อยให้เด็กๆเกิดข้อผิดพลาด อันนี้เนี่ยก็เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดด้านการออมเงินของพวกเขาเอง ซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถควบคุมการใช้จ่ายของพวกเขาเองได้นะครับ ผู้ใหญ่อย่างเราๆแล้วเนี่ยก็ในความเป็นจริงแล้วเราไม่มีเวลาไปดูลูกๆของเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในบางทีแล้วเราก็ต้องทำให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองบ้าง เกิดข้อผิดพลาดด้วยตัวเองบ้าง การผิดพลาดในวัยเด็กก็ยังดีกว่าไปผิดพลาดเมื่อโตขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าไปผิดพลาดตอนโตแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เราแก้ไขสถานการณ์ได้ยากขึ้นนั่นเอง ข้อที่แปด ทำหน้าที่เป็นเจ้าหนี้ของพวกเขา หนึ่งในหลักการพื้นฐานของการออมเงินคือไม่สร้างภาระเกินรายได้ หากลูกๆของคุณมีของที่อยากซื้อและไม่อยากเก็บออม การเป็นเจ้าหนี้ของลูกจะช่วยสอนบทเรียนล้ำค่าเกี่ยวกับการออมได้ สมมุติว่าบุตรหลานของคุณต้องการซื้อของบางอย่างที่มีราคา หนึ่งร้อย บาท คุณสามารถให้ยืมเงินพร้อมดอกเบี้ยได้ บทเรียนนี้ที่คุณต้องสอนก็คือการออมอาจจะหมายถึงการอดทนรอให้นานขึ้น และถ้าหากไม่มีความอดทน หากต้องการจะซื้อของเลย จะทำให้คุณมีค่าใช้จ่ายมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนที่เด็กๆจะได้รับเมื่อเราทำหน้าที่เป็นเจ้าหนี้ของพวกเขานะครับ ข้อที่เก้า พูดคุยเกี่ยวกับคุณค่าของเงิน ปัญหาสำคัญที่เห็นได้ชัดคือครอบครัวส่วนใหญ่แทบจะไม่คุยกับลูกเกี่ยวกับการออมเลย ซึ่งหากเราต้องการให้เด็กๆรู้ว่าทำไมต้องออมเนี่ย ผู้ปกครองควรจะคุยกับพวกเขาจนกลายเป็นกิจวัตรนะครับ ข้อที่สิบ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ หากคุณต้องการให้บุตรหลานของคุณโตมาเป็นคนประหยัด คุณต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่เด็กด้วยเช่นกัน เคยได้ยินไหมครับ เพราะเด็กในช่วงวัยนี้มักจะเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากผู้เป็นพ่อเป็นแม่ รวมถึงลักษณะนิสัยด้วยเช่นกัน และถ้าหากอยากยกตัวอย่างให้ออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้น คุณก็สามารถกำหนดรูปแบบกิจกรรมที่คุณสามารถร่วมกันทำในครอบครัวได้นะครับ เช่น จะทำแผนสมทบทางการเงินในครอบครัวก็ได้ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมการออมในครอบครัวนะครับ ครอบครัวเราอยากได้ทีวี โอเค เราก็วางแผนเลยทีวี เครื่องละ หนึ่งหมื่น บาท คุณพ่อออม สี่พัน คุณแม่ออม สี่พัน คุณลูกออมอีก หนึ่งพัน หรือว่าการจัดทริปไปเที่ยววันหยุดในครอบครัว อาจจะให้คุณลูกมีส่วนร่วมในการเก็บออมเพื่อเพิ่มเงินไปเที่ยวในวันหยุดในครอบครัวก็ได้เช่นกันนะครับ